บัวสวรรค์บานแล้วค่ะ ส่วนดอกนู้น กำลังบานค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ดู ดอกนู้นก็กำลังบาน นี่ค่ะ อยู่ข้างใน อันนี้กำลังจะบาน อันนี้กำลังจะบาน ส่วนอันนี้บานเรียบร้อยแล้ว ค่ะ บานแล้วก็สวยเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ นู้นข้างใน
เออเวลาเนาะ
กำลังจะบาน
ไปเวลา ไปเวลา
มีหลายดอกอยู่ค่ะ บานแล้วร่วงก็มี
ปะตื้อ
เดี๋ยวนะ
ปะตื้อในครัว ปะตื้อในครัวกู
อืม
ก็ตั้งเลยเป็นโลกกับติดตังบาทได้ก็
สวยมาก ลองดู
ไม่ได้หลาย
อืม
แต่ช่วงนั้นแต่ช่วงแต่ช่วงมันทวนนุ
สวยค่ะ ปีละครั้งค่ะ
บาท
จะมีดอกข้างในนู้นก็มีนั่น
เป็นมดเลย
มีที่เป็นตุ่มๆก็มี กำลังจะบานอีกดอกหนึ่งใกล้ๆกัน
ไม่ทุนนุ
ต้องไปดูฝั่งโน้น
อ่ะ
นี่ค่ะ
ไม่ก็ป้าไปด้วยไปร่ม
สวยงาม เราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ
อันนี้นั่นถูกไหม
อ๋อ อยู่ข้างบนโน้น แล้วก็ดอกนี้บานแล้วร่วงแล้ว เดี๋ยวเราต้องโน้มถึงลงมาดูแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยต้นไม่สูงมากค่ะ เนี่ยต้นอยู่แค่นี้ ต้น ต้นไม่สูงก็ไม่ใหญ่ มีอยู่สองดอกตรงนั้นแต่ว่าใบมันบังอยู่ ใบก็บังอยู่